Here we go.
วันนี้มาอัปเดตรถสวยน่าใช้กันอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้คุณพี่เพิ่งเข้ามานะคะสำหรับ Camry 2.5 Hybrid นะ ตัวนี้มากันในปี 2021 เลย กับสีขาวมุกรุ่นสียอดฮิตตลอดกาลนะคะ กับเครื่องยนต์ไฮบริดสุดประหยัดน้ำมัน ในราคาสุดน่ารักมากๆเลยคันนี้บอกเลยว่าใครหาอยู่นะคะ ถูกใจแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อในคลิปเต็ม พร้อมโปรโมชั่นพิเศษกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถเข้าใหม่กันเนาะคุณพี่ เป็นรถรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ มองข้ามไปไม่ได้เลยสำหรับตัวนี้นะ เรามาอยู่กันกับตัว Camry ค่ะ 2.5 Hybrid มาในปี 2021 นะคะ จดและใช้ในปีเลยคุณพี่ คันนี้บอกว่าน่าใช้ไหมนะคะ ถูกใจพี่ๆไหม ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่มองหาตัวท็อปหรือรองท็อปที่สเปคมันไม่เท่ากันเนี่ย ไม่เน้นนะคะสำหรับด้านหลังมากมายอย่างตัวเบาะไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะคันนี้ตอบโจทย์เลยเพราะออปชันเขาแทบจะคล้ายกันเลยนะคะ ตัวรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวป้ายแดงอยู่1,600,000กว่าๆเลยนะคุณพี่จัดมาวันนี้นะคะในราคาสุดพิเศษนะหั่นไปเกิน 50% และยังได้รถมือเดียวรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไปอีกนะคะ ใครมองหาอยู่มิกกี้บอกเลยว่าห้ามพลาดกับอัปเดตเข้าใหม่เร็วๆดูรถพร้อมกันแบบยังไม่ได้ล้างฝุ่นนะคะ จัดมาได้เลยคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรถที่สภาพยังไม่ได้เก็บงาน อย่างตัวกันชนด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มีรอยเล็กน้อย อันนี้เราเก็บงานให้นะ ส่วนกระจังหน้าหรือสีผิวพรรณตัวรถก็ค่อนข้างจะกริบนะคะ เป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักมานะคุณพี่ ใช้เจรจาต่อรองธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพบปะลูกค้าบ้าง อันนี้ก็คือรถระดับผู้บริหารเลยนะ แล้วดูสภาพด้านหน้าเขากันชนหน้านอกจากชั้นล่างเนี่ย ไฟหน้าโคมเดิมเลย ไม่มีแตกไม่มีหักด้านหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะคะป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลยนะพี่ๆ ส่วนกระจังหน้าก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ยกเว้นตรงนี้นะที่จะเก็บงานให้ เซ็นเซอร์หน้ามีให้เหมือนเดิม แล้วรอยต่อตัวช่องไฟอะค่ะ ระหว่างฝากระโปรง ตัวถังหรือกันชนหน้ากับแก้มข้างนะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยคุณพี่ ค่อนข้างจะดูดีเลยนะคะ ส่วนตัวล้อเนี่ยทำไมมันสภาพโทรมอย่างนี้ ต้องแจ้งอีกทีนึง ย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นรถเข้าใหม่นะคะพี่ๆ ยังไม่ได้มีการเก็บงานนะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขัดยางดำให้ แต่ต้องบอกก่อนพี่ๆ ยางเนี่ยได้ยางบริดสโตนไปเลยนะ เป็นตัวทูรันซ่านะคะ ดูปียางกันได้เลย แม็กขอบ 17 นิ้ว ปียางปี 2025 กันเลยพี่ๆ ยางนะคะเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่เลย ขัดยางดำให้ได้เหมือนใหม่แน่นอน ดูดอกยางเนี่ยร่องยางยังเหลือลึกๆอยู่นะคะพี่ๆ ยังเหลือเยอะอยู่ใช้ไปได้อีกยาวๆ เพราะยางเพิ่งเปลี่ยนมาเนาะ ดิสเบรกหรือว่าจานเบรกสภาพด้านในค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ไม่มีร่องรอยของตัวดิสเบรกเลย อันนี้ก็คือ test drive มาให้แล้วนะพี่ๆ รถคันนี้นะเพิ่งเข้ามานะคะ ตัวฝุ่นยังไม่ได้ล้างเลยคุณพี่เห็นกันแบบเนี้ย นี่แหละรถเกรด A นะคะ ไม่ต้องดูกันเยอะเลย เห็นกันแบบนี้คุณพี่จะได้เห็นเลยว่าสภาพตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นยังไงเนาะดูอย่างล้อแม็กทั้ง 4 ล้อนะคะ ไม่มีรอยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาเลยนะล้อสภาพสมบูรณ์มาก ด้านข้างไม่มีลักยิ้มแก้มข้างเลยนะคะ รวมไปถึง ตัวนี้คุณพี่เนี่ยกระจกมองข้างของเขาอันนี้คือเป็นสีรอยเปื้อนเฉยๆนะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ แล้วก็มี blind spot monitor ให้ด้วยคุณพี่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ มือจับเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราทั้ง 4 บานพร้อมกับขอบหน้าต่างนะคะ อันนี้ติดคิ้วกันสาดไปให้แล้วด้วยใช้งานต่อได้ยาวๆเลยคุณพี่ ภายในต้องบอกเลยว่าอันนี้คือรถยังไม่ได้สปานะคะ ค่อนข้างจะสภาพดีเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าได้ไปเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ปรับขึ้นลงได้นะคุณพี่ แล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยไม่มียุบนะคะ ปีกข้างไม่ล้มนะ ตะเข็บเดินได้เนี่ยไม่มีปริไม่มีขาดเลย ตัวเลขตัวถังมีให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ผลิตเดือนกุมภาปี 2021 นะ อันนี้ก็คือจดไว้ละเรียบร้อย เอกสารตัวรถมีให้ไหมมีนะคะ นี่เลย เนี่ยมีครบนะ แต่ให้ดูไม่ได้เดี๋ยวติด PDPA เนาะมันเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ใครสนใจอยากดูทักมาได้ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวมิกกี้ส่งเอกสารให้ดูเบื้องต้นนะคร่าวๆ หรืออยากจะเข้ามาชมรถคันจริงได้เลยนะคะ ก่อนรถจะไม่อยู่นะ เพราะว่าแคมรี่บอกเลยว่าช่วงนี้ฮอตฮิตเป็นกระแสมากๆ มาเท่าไหร่ก็ไปหมดนะ ช่วงก่อนเนี่ยเพิ่งไม่กี่วันมานี่เองคุณพี่ 3-4 วันที่แล้วนะคะ ไมล์ 80,000 ไมล์ 70,000 เข้ามา ไปหมดแล้วทั้งสต็อกนะต้องรีบให้พี่ๆจัดซื้อหาเติมกันด่วนๆเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยคุณพี่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้มีเข้ามาสำหรับ 2.5 ไฮบริดนะ ปกติจะมีมาเป็นตัวท็อปเลยหรือเป็นซินล้วนเนี่ยเพิ่งมีเข้ามานะคะ นานๆจะเข้ามาที 2.5 ไฮบริดมันได้อะไรไปบ้างทำไมถ้าไม่เล่นตัวท็อปนะคะ เพราะว่าตัวนี้คุณพี่ได้ราคาที่มันประหยัดกว่าตัวท็อป ยังได้ซันรูฟไปเหมือนเดิมนะ ความกว้างความยาวของตัวรถเท่ากันเหมือนเดิม และเนี่ยดูตัวรถเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ คีบลงบอดเห็นชัดเจน และยังได้รถ premium car ไปเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นไฮบริดเครื่องยนต์เดียวกันนะคุณพี่ ความยาวความกว้างเท่ากันนะคะ และคันนี้เนี่ย เมื่อกี้พี่ๆเห็นแท็กป้ายเปลี่ยนการใช้งานจากศูนย์อยู่เนาะ อันนี้ก็คือเข้า service ตรงรอบเช็คระยะตรงตลอดเลยนะคะ แล้วดูกันชนหลัง ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวเลย เซนเซอร์มีให้กล้องถอยมีให้นะคะ แล้วก็มาดูข้างในกัน ตัวรุ่นก่อน Minor Change เขาจะได้เป็นล้อแม็กแบบ full size ไปนะคุณพี่ทั้ง 5 วงเลย รวมถึงยางอะไหล่ด้วยนะคะนี่ ก็อยู่ครบ โอ้โห เส้นสียังอยู่อยู่เลยนะคุณพี่ ไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ยางอะไหล่สภาพสมบูรณ์ ชุดเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนุ่นด้านใน ซีลทางมะพร้าวเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีเบี้ยวนะคุณพี่หรือว่าไม่มีสี fade เลย เพราะว่าเขาเป็นซีลเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็นี่ดูกันต่อ โลโก้ไทยคุยโตะนะ ไม่แน่ใจมันย้อนแสงพี่ๆเห็นหรือเปล่า แต่เห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นไฟท้ายไฟเดิมนะคะ เนี่ย ตัวยึดน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะ ใครสนใจ 859,000 บาท จาก1.6 ล้านนะคุณพี่1.6 ล้านกว่าๆเลย เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนฟรีดาวน์ได้ไหมได้คุณพี่เรทดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้มีให้สำหรับพี่ๆที่ต้องการออกรถใช้รถก่อนสิ้นเดือนสิงหานี้นะคะมิกกี้มีเรทดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นอยู่แค่ 2 ต้นๆเท่านั้นคุณพี่จัดไปได้เลยค่ะ นี่สภาพสมบูรณ์ แผงประตูด้านข้างไม่มีโทรมเพราะไม่ใช่รถสาธารณะมานะ เป็นรถผู้บริหารมานะคะ คุณพี่เนี่ย ดูซ้ายขวาเม็ดอาร์คที่ robot อยู่ครบเลยเนาะใครสนใจ 859,000 บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ 84 งวดอยู่เดือนละ 15,000 บาทนะ หรืออยากจะผ่อนระยะสั้นได้กว่านั้นก็ได้เริ่มต้นที่ 2 ต้นๆเท่านั้นคุณพี่เรทดอกเบี้ยเนี่ยมือ 2 ก็แพงกว่าป้ายแดงอยู่แล้วนะ แต่อันนี้คือจะเท่าชนเท่าป้ายแดงแล้วแต่ได้ราคารถที่มันห่างกว่าป้ายแดงไปเกินครึ่งนะคะ คุณพี่สนใจก็จัดมาได้เลยมิกกี้เพชรยนต์ค่ะเบอร์ด้านล่างเนาะเห็นกันแล้วนะคะ 0811419094 นี่เลย กุญแจมีให้ครบ 2 ชุดนะคะ นี่เลยทั้งกุญแจสำรองและกุญแจหลักเนาะเนี่ยดูใกล้ๆก่อนดูหัวเกียร์ ไม่มีริ้วรอยเลยโหมดการขับขี่ก็มีปรับให้ เครื่องยนต์ 2.5 เขาจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะอ่ะปรับมุมกล้องก่อน เครื่องยนต์ 8 สปีดนะคุณพี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะ แล้วก็มาดูตัวรถ สตาร์ททีเดียวเอาอยู่เลยคุณพี่ สตาร์ททีเดียวติดแล้วนะ อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานละ แล้วดูหน้าจอความพรีเมียมความหรูหราของเขา เราเห็นได้จากคลิปนี้เลยนะคะ มาดูกันต่อคันนี้เลขไมล์อยู่ 130,000 กิโลนะคุณพี่ 859,000 บาท แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นแบบ multifunction ไปดูริ้วรอยพวงมาลัย ไม่มีเลยนะคะ ดูใกล้ๆ อันนี้ปรับแสงเพิ่มแสงให้เห็นกันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ เนี่ย แล้วก็มี cruise control ให้ได้ใช้งานนะ แล้วก็ไฟหน้าตั้งปรับเป็นออโต้ได้ พร้อมกับเกียร์ paddle shift นะคะ มีให้เรียบร้อย แล้วก็แตรอะไรก็ดัง แตรเนี่ยได้เป็นเสียงแบบแตรยุโรปเลยนะคุณพี่ สั่งการด้วยเสียงได้ ควบคุม control ระบบ Infotainment นะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลยขณะขับขี่เนาะ เรื่องระบบความปลอดภัยมีทั้ง Blind Spot มีทั้ง Rear Cross Traffic Alert Parking Assist นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังก็มีให้นะคุณพี่ แจ้งเตือนแรงดันลมยางมีให้ครบเลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยคุณพี่ประหยัดน้ำมันได้อยู่ที่ 22 กิโลลิตรเลย นี่ดูข้อมูลการเดินทางดูประวัตินะคะ พลังงานการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย ดูได้หมดเลยคุณพี่ พร้อมกับคำนวณนะคะ ค่าน้ำมันว่าขับได้อีกกี่กิโลให้เลย เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะ แล้วก็แชร์ Wi-Fi ผ่านโทรศัพท์ได้นะคะ รวมไปถึงระบบบลูทูธฟังเพลงผ่านมือถือได้เลย Wireless Charge มีให้เรียบร้อย ช่องจ่ายไฟอะไรเงี้ยเนี่ย สภาพสมบูรณ์หมดเลยนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของไว้ด้านล่างด้วย ก็ถือว่าจุของได้เยอะเหมือนกันนะ ที่วางแก้วกรอบครอบมันเนี้ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ รวมไปถึงตัวนี้ติดฟิล์มลามิน่าให้รอบคันด้วยนะ กระจกตัดแสงได้เป็นแบบอัตโนมัติไฟอ่านแผนที่แบบ LED ค่ะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยได้เป็นหลังคาสลูปไป แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดเป็นม่านทึบได้ ความร้อนไม่ได้เข้ารถเยอะขนาดนั้นเลย แต่เปิดไว้เพื่อต้องการทัศนวิสัยที่มันโปร่งโล่งกว่าเดิมก็ได้ค่ะคุณพี่ ดูสภาพสมบูรณ์มาก คันนี้ 859,000 บาทนะคุณพี่ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปสุดมันก็จะอยู่ 8 ปลาย 9 ต้นเนาะ แต่ถ้าใครไม่ได้ fix ว่าจะต้องใช้ลำโพง JBL หรือว่าจะต้องแยกเบาะหลังให้มันเป็นปรับไฟฟ้า จัดมาได้เลยค่ะคันนี้นะ ข้างหน้าเขาออปชันก็ให้ไปได้พอสมควรเลยคุณพี่ และนี่เลย หน้าตาห้องเครื่องยังไม่ได้ล้าง แต่ว่าสภาพสมบูรณ์เลยนะ มาดูกันใกล้ๆนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอนะคุณพี่ เม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูในเรื่องของโครงสร้างเนาะถ้าเรื่องความสะอาดตรงนี้คือวันรับรถนะคะกิฟเงากว่านี้แน่นอน นี่น็อตเดิมเลยนะ ไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะพี่ๆตัวยึดไฟหน้า คันหน้านะคะ ก็มีสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยงัดแงะไม่มีรอยน็อตขยับเนาะเดี๋ยวเมื่อกี้แถมน้ำยาล้างขัดห้องเครื่องนะคะ แล้วก็เคลือบน้ำยาไปให้ด้วย คือเราสปารอบคันเนี่ยที่บอกว่าเรียกว่ารถเข้ามาแล้วก็เก็บงานก็คือการสปารถให้มันสวยงาม แล้วก็เก็บเรื่องความสะอาดนั่นเองคุณพี่ แต่ถ้าเรื่องโครงสร้างเราตั้งใจคัดมาตั้งแต่ต้นน้ำอยู่แล้วเนี่ยสติกเกอร์5จุดอยู่ครบนะคะ จัดไฟแนนซ์ถ้ามีรองรับพี่ๆอยู่มากกว่า 10 สถาบันการเงินเลยนะคะ ใครสนใจแจ้งมาได้ทักมาได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแคมรี่คันนี้ สีขาวมุกนะคะ แล้วก็ 800,000 กว่าๆเท่านั้น ผ่อน15,000ได้เลย หรือจะซื้อสดก็คุ้มคุณพี่ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะคะ รับประกันคุณภาพจากเพชรยนต์ที่เปิดมามากกว่า 25 ปีแล้วถูกใจแน่นอนสำหรับวันนี้เมกกี้ก็พาพี่ๆมาชมกันกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจเบอร์ด้านล่างได้ทั้งโทรและแอดไลน์เลย นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ